ขอไปที่เรื่องแรกเลยครับ นี่ฮะ ทำไมผมถึงบอกว่าคุมราคาเหล็กไม่ได้ จะไปคุมยังไงอะในเมื่อราคาเหล็กโลกมันพุ่งขึ้นขนาดนี้เห็นไหมฮะ มันกำลังทำจุดสูงสุดในรอบแบบ10 ปีอะ11 ปีได้มั้งเนี่ยตั้งแต่ปี 2011อะในรอบ10 ปีครับ เนี่ยคือทำจุดสูงสุดในรอบ10 ปี มันคุมไม่ได้ คุมไม่ได้จะไปคุมยังไง ก็ราคาเหล็กโลกอะมันขึ้นนะครับมันคุมไม่ได้หรอกนะครับเป็นเรื่องตลกนะครับถ้าใครบอกว่าเฮ้ยนายกสั่งคุมนายกก็จะไปสั่งคุมทำไมนายกไม่ได้สั่งคุมตอนนี้เขาเครียดกับเรื่องโควิดจะตายอยู่แล้วถ้าเขาจะคุมเขาไปคุมเรื่องโควิดดีกว่าเขาแค่อะไรครับเขาแค่บอกว่าให้คนที่เกี่ยวข้องให้กระทรวงพาณิชย์ให้กระทรวงอุตสาหกรรมอ่ะไปดูแลไปดูซิเฮ้ยมันเป็นอุปสรรคนะมันเป็นต้นทุนกับการใช้ชีวิตของประชาชนนะเมื่อวานมีประชุมครม.มันก็เป็นเรื่องปกติป่ะที่โต๊ะครม.เขาก็ต้องเอาปัญหาต่างๆมาคุยกันอ้าวเอ้ยเอาราคาเหล็กขึ้นนี่มันกระทบกับประชาชนนี่อ่ะคนที่เกี่ยวข้องใครอ่ะกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมอ่ะไปดูแลนะอ่ะไปจัดการไปหามาตรการมานะแล้วอ่ะคนที่รับเรื่องอ๋อโอเคโอเคครับท่านนายกครับท่านนายกเราก็จะไปดูแลแล้วพอเขาจะต้องไปดูแลเขาไปดูราคาเหล็กโลกขึ้นแบบนี้เราจะไปทำอะไรได้อะสินค้าทุกอย่างเนี่ยเวลามันขึ้นเยอะๆกับลงเยอะๆเนี่ย รัฐเนี่ยหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าไปแทรกแซงได้ความสามารถของรัฐเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปแทรกแซงราคาได้ทั้งคู่เลยนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ประชาชนเนี่ยนะครับสามารถได้บริโภคได้ในราคาที่รัฐเชื่อว่าเหมาะสมเพื่อลดบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนโอเคป่ะนะครับนะครับเวลาสินค้าขึ้นเยอะๆรัฐก็จะเข้าไปแทรกแซงราคา ไปแทรกแซงราคาโดยการตั้งราคาขั้นต่ำอันนี้กรณีแรกนะเวลาที่ราคาสินค้าปรับเพิ่มขึ้นรัฐสามารถเข้าไปแทรกแซงได้โดยการตั้งราคาขั้นต่ำล็อกไว้เข้าไปล็อกราคา นะครับอันนี้กรณีที่1นะครับเพื่ออะไรเพื่อลดบรรเทาทุกข์ภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน นี่กรณีที่1นะครับ กรณีที่2กรณีที่2ก็คืออะไรเวลาที่ราคามันตกต่ำลงมานะครับมันก็จะกระทบกับใครกระทบกับบรรดาเกษตรกรหรือผู้ผลิต รัฐบาลสามารถเข้าไปแทรกแซงโดยการตั้งราคาขั้นสูง ไปตั้งราคาขั้นสูงไว้ โอเคไหมครับไปตั้งราคาขั้นสูงเพื่ออะไรเพื่อดึงราคาขึ้นมา เข้าใจความหมายนะครับ นะครับ มันจะสับมันจะค่อนข้างตรงข้ามกันนะครับ ทั้งสองกรณีเนี่ยใช้เงินทั้งคู่นะครับกรณีแรกยกตัวอย่างง่ายๆเวลาราคาน้ำมันขึ้นเราเห็นว่าเวลาราคาน้ำมันขึ้นเวลาราคาน้ำมันขึ้นเยอะๆเนี่ยรัฐบาลก็กังวลเฮ้ยมันเป็นภาระประชาชนนะมันมีเรื่องของเงินเฟ้อรัฐบาลก็ต้องทำยังไงครับรัฐบาลก็ต้องเข้าไปแทรกแซงในน้ำมันถามว่าเข้าไปแทรกแซงน้ำมันแล้วกระทบกับผู้ผลิตป่ะไม่กระทบเพราะราคาน้ำมันเป็นราคาตลาดโลก แล้วกระทบกับใครอ่ะกระทบกับเงินในกองทุน อะไรครับรักษาเสถียรภาพน้ำมันซึ่งไอ้เงินกองทุนตรงนี้เนี่ยมันก็ดึงมาจากอะไรไอ้ค่าน้ำมันที่เราจ่ายในทุกวันนี้เราจ่ายค่าน้ำมันไปมีทั้งภาษีนะครับแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องจ่ายให้กับ กองทุนนี้เก็บไว้ในยามที่ราคาน้ำมันถูกเนี่ย เงินก็จะเข้ากองทุนนี้เยอะเพราะว่ารัฐบาลก็จะรักษาระดับในการเอาเงินเข้ากองทุนไว้เมื่อถึงวันที่ราคาน้ำมันขึ้นเยอะๆนะครับก็รัฐบาลก็จะดึงเงินจากก้อนนี้เอามาเพื่อชดเชยส่วนต่าง เพื่อให้ราคาเนี่ยราคาของน้ำมันเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตรงนี้แต่ของจริงมันอยู่ที่ตรงนี้ใช่ป่ะไอ้ส่วนต่างตรงนี้ก็จะเอาเงินจากกองทุนน้ำมันมาชดเชย นั่นหมายความว่าเวลาราคาสินค้าขึ้นแล้วเราต้องการกดราคาขั้นต่ำไว้เนี่ยนะฮะราคาขั้นราคาไว้เนี่ยนะฮะ กดราคาไว้นะครับเนี่ยนะครับไม่ให้มันเกินตรงนี้ไว้เนี่ยนะครับ ผมว่าผมใช้ศัพท์ผิดว่ะน่าจะเป็นราคาขั้นสูงนะฮะกดราคาขั้นสูงไว้นะกดราคาไว้ตรงนี้เนี่ยนะครับกดราคาไว้เนี่ยนะครับแล้วราคามันขึ้นไปเอาเป็นว่าขั้นสูงขั้นต่ำเดี๋ยวผมไปดูหนังสืออีกทีหนึ่งนะฮะและราคาในตลาดจริงอ่ะมันขึ้นไปเนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันถามว่าจะกระทบกับผู้ผลิตไหมมันไม่ได้กระทบผู้ผลิตเพราะว่ารัฐบาลต้องไปชดเชยเงินตรงนี้ไปจ่ายให้กับผู้ผลิตนะครับ จะเห็นได้ว่าเราสามารถควบคุมราคาได้แต่ต้องมีเงินจ่าย แต่ต้องมีเงินจ่ายที่กรณีที่1นะครับต่อมากรณีที่2ในกรณีที่ราคาสินค้าปรับลดลงและราคารัฐบาลตั้งราคาล็อกไว้ไม่ให้ต่ำกว่าราคาสินค้าตรงนี้อ้าวแต่ราคาในตลาดโลกมันลงนี่จะทำยังไงอ่ะใช่ไหมครับผลผลิตมันออกมาเยอะผลผลิตมันออกมาเยอะมากราคามันก็เลยตก นะครับแต่รัฐบาลต้องการดึงราคาให้ขึ้นมารัฐบาลต้องทำยังไงมันก็เลยเกิดพวกบรรดาโครงการประกันราคา โครงการจำนำพูดง่ายๆก็คือรัฐบาลซื้อให้นั่นแหละนะฮะรัฐบาลก็ต้องหาเงินมาซื้อส่วนต่างตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือกลไกครับเราลองไปดูภาพทางเศรษฐศาสตร์นะครับว่า มันจะมี ระดับราคานะฮะเขาจะเรียกว่าจุดสมดุลนะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องอุปทานส่วนเกินอุปสงค์ส่วนเกินนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือในกรณีนี้เนี่ยนะครับเรื่องของราคาเหล็กเนี่ยมันเป็นเรื่องของอุปสงค์ส่วนเกินครับ คือความต้องการตอนนี้ มันสูงแต่ผลผลิตมันต่ำเพราะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คืออะไรนี่คือราคาที่มันเป็นจุดราคาสมดุลอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอใช้สีก่อนนะครับ เนี่ยนี่คือราคาที่ราคาตลาดณตอนนี้เป็นการพบกันระหว่าง ผลผลิตกับความต้องการราคามันอยู่ตรงนี้นะแต่อะไรครับมันแพงราคาตรงนี้นะครับมันถือว่าสูงมากในปัจจุบันถ้ารัฐบาลจะแทรกแซงรัฐบาลบอกว่าจะอาจจะเอาราคาตรงนี้เอาราคาตรงนี้ล็อกไว้ล็อกไว้ พอเอาราคาตรงนี้เนี่ยเส้นสีแดงคือเส้นผู้ผลิตอ้าวถ้าราคาตรงนี้ฉันก็ไม่อยากผลิตสินะครับพอราคาตรงนี้นะฉันก็ไม่อยากผลิตนะครับแล้วพอราคาตรงนี้ปุ๊บจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอ้าวความต้องการสินค้ามันก็จะมีสูงมากขึ้นก็คือตรงนี้ครับ ถูกป่ะเพราะว่ามันเป็นการไปบิดเบือนตลาด นะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นมีเรื่องของการกักตุนสินค้า มีเรื่องการกักตุนสินค้าหรือผู้ผลิตเนี่ยลดคุณภาพของสินค้าตัวเองลงมาเพราะว่าที่ราคานี้ฉันไม่อยากจะผลิตเส้นสีแดงคือเส้นผู้ผลิตนะครับ แล้วรัฐบาลจะรักษาสมดุลนี้ได้ยังไงก็นี่ไงนะฮะเงินที่มันหายไปเนี่ยนะฮะนะครับจากราคาตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วราคาตรงนี้นะฮะและปริมาณที่ประชาชนต้องการที่ราคาตรงนี้นะครับรัฐบาลก็ต้องชดเชยส่วนต่างครับก็คือเอา P equilibrium เนี่ยคูณด้วย QD นะครับเนี่ยคือก้อนนี้รัฐบาลต้องชดเชยขึ้นมาเนี่ยคือก้อนนี้ ก้อนนี้ วงเงินที่จะต้องชดเชยขึ้นมา จะไปเอาเงินจากไหนอ่ะ นะครับอยู่ดีๆบอกว่าราคาโลกมาอยู่ตรงนี้จะกดให้ราคาตรงนี้อ้าวถ้าราคาตรงนี้ผู้ผลิตเขาก็ไม่อยากผลิตความต้องการของคนมันก็จะสูงขึ้นและในความเป็นจริงถ้ารัฐบาลไม่ชดเชยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นครับ ยิ่งไปกดราคาแบบนี้มันจะเกิดเหตุการณ์ก็คือพอ กดราคาตรงนี้ใช่ไหมนะครับพอเป็นราคาตรงนี้เสร็จปุ๊บผู้ผลิตก็บอกว่าอะไรไม่ผลิตฉันก็จะผลิตแค่ระดับนี้ แล้วราคาในตลาดมืดมันก็จะเกิดขึ้น black market เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นที่ราคานี้กลายเป็นว่าราคามันจะสูงขึ้นเกินกว่าความเป็นจริงด้วยเพราะมันจะมีการกักตุนสินค้า นะครับ การที่จะไปควบคุมราคาสินค้าเวลาที่มันเป็นขาขึ้นเยอะๆมันเลยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ มันควรต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามกลไกเพราะว่าจะเอามาชดเชยอย่างนี้ไม่ได้สิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นก็คือเวลาราคาสินค้าขึ้น ประชาชนเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยการลดในการจับจ่ายใช้สอยเองไม่ต้องไปชดเชยประชาชนต้องประหยัดเองเข้าใจความหมายไหมฮะนะครับก็ราคาสินค้าขึ้นเอาแล้วก็ต้องประหยัดไปซื้อสินค้าทดแทนแทนอันนี้คือโดยหลักสากลนะครับถ้าหุ้นเหล็กจะลงด้วยเรื่องนี้สรุปเลยก็คือถ้าหุ้นเหล็กจะลงด้วยเรื่องนี้เนี่ยนะฮะสำหรับผมนะฮะก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจในการเก็งกำไรหุ้นเหล็กนะถ้าจะลงด้วยเรื่องนี้นะครับมันเป็นไปได้ยากไงที่จะเกิดมาตรการแทรกแซงก็ น่าเฝ้าและจับตาไว้นะครับก็รอให้มันปรับฐานอะไรให้เสร็จก่อนหรอกมันเพิ่งโดนเทนะครับแล้วผมคิดว่าการเทรอบนี้มันไม่ได้เป็นเทเพราะข่าวมันเป็นเทเพราะว่าเจ้ามือเขาอยากจะเทนะฮะแล้วมันก็เลยมีข่าวมาประกอบให้ดูแรงๆไงนะครับแล้วเดี๋ยวดูนะกดลงมาก็กลับไปรับเจ้ามือเขาก็กลับไปรับแล้วก็ไล่ใหม่นะครับเราก็รอเวลาครับรอดูอาการจับจังหวะทางเทคนิคให้ดีๆแล้วก็เข้าไปเก็บใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขการลงทุนครับ